มาลุยกันต่อ นี่ผมต้องไปหาอะไรในบ้านหลังนี้เนี่ย โอ้โห คุณท่านครับ มันช่างแออัดยัดเยียดสมัครแก๊กแก๊กแก๊กจริงๆนะ นี่ผมต้องหากล้วยให้ได้ยี่สิบลูกกันเหรอเนี่ย โอ้พระเจ้าซาร่าจอร์จโอ้ my god เฮ้ย นี่มันสุดยอดไปเลย ผมต้องปีนเพื่อไปหากล้วย กล้วยจ้ากล้วย กล้วยจ้ากล้วยผมกำลังขึ้นไปหากล้วยข้างบน หึ กล้วยมากมายเรือร้น ผมไปหากล้วยใช่ไหมเนี่ย อ่านี่แท็กติกแท็กติก แท็กติกการเก็บกล้วยฮะนี่ผมเป็นหนึ่งในสามของคนเก็บกล้วยเลยนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรร่วง กล้วยร่วง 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 กล้วยร่วงอังอังกล้วยร่วง โอ้มีกล้วยอยู่ในห้องด้วยพระเจ้าจอร์จกล้วยทอดสามถุง นี่ผมกำลังทำอะไรอยู่ผมกำลังมาเก็บกล้วย มีคนเข้ามาในบ้านเหมือนกันกับผม นี่เขากำลังจะมาหากล้วยเหมือนผมใช่หรือไม่ ผมเชื่อแล้วว่าการหากล้วยมันไม่ใช่สิ่งที่ยากเย็นอะไรขนาดนั้น จะบอกว่าผมหากล้วยเสร็จที่ผมจบ quest เลยนะเนี่ย <laughs> โคตรโหดอ่ะ มันไม่ใช่ขนาดนั้นสินะ อ่าผมหากล้วยเสร็จแล้วตอนนี้ผมต้องมาเป็น นักสืบ อ่า fish อ่า arrange warehouse อ่า damage crew next garage โอเค เอ่อ warehouse warehouse นี่ warehouse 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 เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไร ผมต้องมาทำอะไรที่กาลาด นี่มันต้องการให้ผมมาดูบ้านเมืองอะไรนี่กันเนี่ย Feed the errands warehouse there may next garage เฮ้ยเดี๋ยวนะอยู่ข้างๆกาลาดนั่นเหรอ เดี๋ยวนะแล้วอยู่ไหนอ่ะ นั่นน่ะสิ เดี๋ยวนะถ้ากาลาดก็ต้องอยู่ข้างนอกเดี๋ย เนี่ยกาลาดลงรถ นี่ลงรถไม่ใช่เหรอ มันต้องหาใครอ่ะ อืม จะบอกว่ามีกาลาดหลายอันเหรอ อืม เฮ้ยนี่ไงลงรถจิ๋วนี่ไง นี่รอยเท้าผมเจอรอยเท้าแล้วครับนี่ โคตรฉลาดอะ mega clever สุดๆ เดี๋ยว มึงเดินอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ตกใจโอ้นี่ไง ผมเจอแล้ว Baby Sitter พี่เลี้ยงเด็ก Looks after Aaron Aaron friend เฮ้ยเดี๋ยวนะ ต้องไปฝั่งด้านหน้าใช่ไหม นี่โดดลงไปเพราะตายหาแน่ๆทรงอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวใช่ปะวะ ใช่ตรงนี้ปะวะ ไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยมันลงไปได้อีก ลงไปอีกชั้นนึงลงลงไป เฮ้ย มันยังลงได้อีกเหรอ มันลงไปไหนอีกอะ พระพรหมาสิโต นี่ผมมาอยู่ใน <laughs> จริงจังนะเนี่ย ผมมาตามเจ้า The experts feed the cyan scientists ผมคิดว่านักวิทยาศาสตร์น่าจะอยู่ชั้นนี้แหละ ทรงยังแบดแซดอย่างบอย โอ้อยู่ชั้นยังอยู่อีกชั้นหนึ่งเหรอ ได้อยู่ได้ เอ้ย อ๋อ มันมีทางไปนี่หว่า เราไม่เห็นทางไป อ๋อ อย่างนี้นี่เอง quest โคตรเถื่อนนะครับบอสสวัสดีครับนักวิทยาศาสตร์ ผมมาคุยกับท่านแล้ว เสร็จปุ๊บ ผมต้องไปลงไปคุยข้างล่างต่อใช่ไหมเนี่ย คองอิเลเซอร์ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ มาช้า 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 อืม Nitro nitrogens อ่า humans troubles legend อืมอัลลมันอัลลมันอัลลมันละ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 มันไปคุยกับจอสว่าเพื่อนมึงปลอดภัยแล้ว ซึ่งกูต้องบินขึ้นไปต้องปีนขึ้นไปเพื่อจะไปคุยกับจอส จอสที่อยู่ชั้นบน ไอ้จอส ไอ้เด็กจอส นี่ผมต้องไปคุยถึงตรงนู้นเลยหรือนี่ ไม่เดี๋ยว ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ตรงนี้ถูกกันละ เออ โดดฮะ ไอ้จอร์จ ผมมาคุยกับไอ้จอร์จแล้ว จอร์จจอร์จเจียว จอร์จจอร์จเจียว ผมออกทางไหนเนี่ย โอ้ย ตอนนี้เราเสร็จ quest ทั้งหมดแล้วนะครับผมของตัว Meta Resident วัน ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ เคร่งเครียด Meta Resident วัน เสร็จเรียบร้อย ไปต่อกับ The Sherbet